ตอนนี้ผมอยู่ที่โรงแรม M Grand จังหวัดร้อยเอ็ด วันนี้ขณะนี้เนี่ยอยู่ที่ห้อง 404 ชั้น 4 นะถ่ายให้เห็นมุมไกลทางไกลนู่น มีอาคารรูปทรงประหลาดนะครับคล้ายๆรูปทรงบ้องไฟ พันล้านเห็นไหม นะนี่มุมสูงถ่ายจากโรงแรม M Grand วันนี้มีจัดประชุมที่นี่ นะครับ ก็เลย ของบริษัท Perfect Life Network จำกัด ที่ผมอยู่ที่นี่มา 9 ปีแล้ว ตอนนี้ ผู้นำก็กำลังทยอยกันมา ร่วมงานประชุมนะครับ ก็เห็นตึกมันรูปทรงแปลกๆอาคารนี้นะก็เลยถ่ายไว้เป็นที่ระลึกนะครับ นะตึกเขาสวยนะ เป็นรูปบั้งไฟพันล้านนะครับ เห็นไหม นี่จากโรงแรม M Grand นะ